สิ่งหนึ่งที่น่าสยดสยองในยุคกลางคือการไปหาหมอฟัน สมัยก่อนนั้นการแพทย์ยังไม่เจริญ เวลาที่เราปวดฟันหรือฟันผุ หมอฟันจะใช้คีมดึงฟันที่ผุออกมา และหากว่าเรายังมีอาการปวดฟันอยู่ ก็จะใช้น้ำกรดมาราดบริเวณที่ปวดเพื่อทำลายเส้นประสาทฟัน หรือไม่ก็ใช้เหล็กร้อนๆนาบลงไป ในส่วนความเชื่อเรื่องฟันผุ บ้านเราจะเรียกว่าแมงกินฟัน แต่ฝรั่งนั้นเรียกว่าพยาธิไชฟัน หมอก็จะใช้วิธีรักษาโดยการจุดเทียน แล้วแหย่เข้าไปในปากคนไข้ หรือไม่ก็รมควันด้วยใบกุหลาบ เพื่อไล่พยาธิออกมา คนสมัยก่อนจึงหลีกเลี่ยงการไปหาหมอฟัน และดูแลตัวเองโดยการเคี้ยวแท่งไม้ เพื่อทำความสะอาดฟัน แต่ถ้าหากคุณมีกลิ่นปาก คนสมัยก่อนก็จะใช้วิธีกลั้วคอ หรือบ้วนปากด้วยไวน์ชั้นดี กลิ่นปากก็จะลดลงได้มากค่ะ ดีนะ สมัยนี้ที่มีคนคิดยาสีฟัน ไม่งั้นคนเมากันทั้งเมืองแน่ๆ